สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้าลุงที่น่ารักสู่ผู้สู่คน เมื่อนี้น้ากับหลานค่ะพาป้าลุงพี่น้องพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายายลูกหลาน มากินข้าวปลาอยู่ ทุ่งนาธรรมชาติงามๆเบิ่งเขาเจ้าเอารถแมคโครมาขุดดินพร้อมพี่น้อง ขอเจ้าที่เจ้าทางเด้อแล้วก็สิทำความสะอาด
หลังจากไฟเป็นทานแล้วค่ะ ใส่ไก่เข้าไปพี่น้องวันนี้ไก่เขาย่างเองนะครับเด้อย่างครึ่งตัวพี่น้องเลย
คือพ่อ
อืม
กินเบิดละ
แมน มันโตใหญ่หลายเนาะล่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สูตรท่าปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อบ่เผ็ดเอียบด้วยปลาแดกครับผม
พุ่นพี่น้อง ทางพุ่นก็สร้างบรรยากาศให้เฮา แมคโครรถหกล้อเพิ่นก็ ขุดขี้ดินพี่น้องเลยเพิ่นก็สิเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเพิ่นล่ะเนาะพี่น้องเพิ่นมีดินเนาะ
พี่น้อง ไข่แน่แล้วสีกำลังงามพี่น้องเอ้ย เสียงเขาเจ้าขนดินขนไข่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงมาพี่น้องวันนี้พามากินข้าวปลาเปลี่ยนบรรยากาศทงไห้ทงหน้า <laughs> เอาพี่น้องมา วันนี้กะสี มาตำข้าวปุ้นทั่วใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง แต่สูตรบาเพชรใส่ขวดเลยนะพี่น้อง ทำนี่เพราะว่าร้านกินน้ำ กระเทียมเขาได้ลูกละโอเคกระเทียมปั๊บ ถามหัวไปเลย แตงนัว แตงนัวขาดไม่ได้ โคกมันนี่พี่น้อง พามากินข้าวปลาได้พี่น้องมาเนี่ย เบิ้งบรรยากาศแบบนี้ไปเลยได้พี่น้อง เดี๋ยวเต็มเข้าตา ส่วนลินลี่นะ น่าให้เบิ้งย่างไก่ เออคันมานั่งน้ำกันพอดีมันเสียน <laughs> มันสิใหม่ ปลาเนียกเป่านั่น โอเค ใส่ลงไปก่อน เพราะว่า ถั่วมันต้องตำอีก เพราะว่ามันต้องตำอีกจักหน่อยเพราะว่ามันมันต้องแหลกพี่น้องถั่ว ถั่วนี่ก็ขาดบ่ได้ ประจำอยู่เงี้ยนพี่น้อง
ตลาดสูตรอะไร
แมน ขาดบ่ได้คืออันนั้นลี่เนาะ พอประมาณ แดงน้ำ แตงนี่ครับ มันก็แซ่บเพื่อนในพี่น้องน้องก็มีน้ำให้เฮาน้ำอีกใส่สดได้หยัง ความดีของมักแตงมันมีน้ำ อันนี้รถแมคโครเบิ้งบรรยากาศรถแมคโครไปนำ นี่ มะนาว มะนาวเนี่ยมักแต่บ้านมันบ่มีอันในนะมะนาวพันธุ์ พันธุ์ไร่ใน น้ำโอ้ยหลาย เสียงรถโอ้บรรยากาศสุดยอดพี่น้อง เนี่ย น้าวใส่แล้วเขียเล่นบัด ไม่ขาวอะไรนะบัดนี้ แล้วน้ำไหลขนาด เมื่อกี้นี่มันติด รถสิบล้อรถหกล้อเขายังติดเมื่อกี้นี่ วิ่งอืดๆอยู่ ปลาแดกเข้านี่แล้วพี่น้องที่ซื้อมาว่านนะปลาแดกนี่ใส่น้ำ ปลาแดกโต แต่ว่าเอาแตะน้ำมันเอาเอาโตมาน้ำ อืม เห็นบ่น้อนี่เนาะ อืม อืม ลวดอืม ใส่โตมาน้ำเลย ขวด ขอตัวอีกตัวหนึ่ง อืม พี่น้อง ม่านนี่เลย จวดแล้วก็ใส่นี่น้ำจักหน่อย ผสมกัน อืม น้ำปลาใส่คำเดียวบัด ย่านเค็ม ปลามัน ปิดฝา เฮ้ยแซ่บ โตมันก็พอได้สีได้จำ อ๋อ ดีซิมึงดูลูก เนี่ยอะไร ก็ได้ใส่เส้นในซิมตอนก็ได้ใส่เส้น แล้ว
ปากหลายเนี่ย
เออ
เพราะไอ้จะโดนมากง่าย
มันยังใส่อีก
อืมแทบแล้ว
แซ่บแล้วบ่
แทบแล้ว
อ่าพี่น้องเป็นไง หืม เส้นลงมันละ แซ่บเลย อืม
ลงบนนี้นะครับพี่น้อง
<laughs> ครับก้นเอาพี่น้องบัดนี้ มันตำยั่วจังหน่อย สารมาแซ่บแล้วยังเต้าปิ้งไก่เขามากินครับมันแล้วบัดเนี่ย
ก็จะได้คือใจ
ลุกแล้วบ่ มาสันเท่าเงากัน ก้อนแดดสีไรเนาะนี่เนาะ
แน่นอน ค่ะพี่น้อง
<laughs> โอเค เออใส่จานนั้นเลยล่ะ เขาลืมตัดใบตองมานำวันหน้าวันลืม สวัสดีครับพี่น้องเอากินละเอาแดดขึ้นมาแล้วพี่น้องบัดนี้
สวัสดีจ้า ค่ะ
สร้างครับว่ามันยัง กินเลย
กินเลยอ่ะเขาฮ้อน
เอาเอา เขาบอกฮ้อนๆอ่าตัวอันนี้บ่เขียบด้วยพี่น้อง เอาได้สีให้ร้านกันพี่น้อง
ๆแล้วก็สิกินประจอบประแจบไปแล้วให้อิ่มให้อิ่มมีตอนเช้า
เออ เอา นี่ขาไก่เด้อ
กินดี
นี่ ข้างนี่รถเนาะ เอา กินน้ำกันนะพี่น้อง ตะเบียงไปคนละนั่น คือใส่ประเดี๋ยวแซ่บบ่
มันไหม อืมแซ่บ
แซ่บยื่นบ่ ย่านมันเข้มมันใส่คำหนึ่ง หืม แดดแบบมา พี่น้องอย่าว่าผีบ้าเพราะกินข้าวตากแดดเอาให้มันแล้วพี่น้อง
ไม่แล้วเราก็กลับเลย
ยัง ง่ายหลายหมองกันนั่น เรียกมันห่มนะล่ะเนาะ
มันแดดมากนะมัน
อืมแดดมันเริ่มมา อืม อืม ที่เด็ดเท่า ซื้อมาวันเนี่ย อืม อืมโอ้ยน้อง อืม
ที่มาตอนประแดกว่ะ
อืม
อืม
ครับ เท้ามุ่นมาเห็นเนี่ย แจงน้ำไม้เฮ้าแจงน้ำไม้ด้วยแล้ว <laughs> ไปเรียกแล้วเสียบ ตำตัวข้าวปุ้นเรียกว่าตำซั่วข้าวปุ้น ปิ้งไก่กับมองใหม่มองซุกพี่น้องว่าเป็นยัง เรียกกินแล้วมองซุกน้อยเรียก
สุกเบิดอะไร
อืม อืมครับ ลิลี่เพิ่นกินเมื่อเช้านี่มาห้องท้องแล้ว นะ อืมเพิ่นเอาไปน้อง รุ่นต้องใส่น้ำปลาหลายคนนี่เยอะ คน ปลาแดกมาแล้ว อืม
มันยังจางอยู่บ่
อืมอันนี้คือห่มบัดเนี่ย
แดดมาแล้ว
<laughs> ห่มแล้วบัดเนี่ย แต่เวลาต่ำห้องมาเนี่ย
ครับ
แซ่บอย่างเดียวร้านข่อยเนาะแต่ก็ยีแซ่บวิธีแล้วเนาะลีๆเนาะ
แม่น
อืม นี่เดี๋ยวเตรียมมาอยู่หน้าก็ลืม มันยังเฮ็ดง่ายไปน้อง อ่าขันใส่สอมเนาะ ใส่บวงมันนั่นโอ้ใส่มือมันก็ รุด สุดยอด ฟังเสียงรถแมคโครไปน้ำ อันนี้ปีกมันไปน้อง มากินข้าวน้ำกันเด้อ <laughs> เอิญเขาจะเอารถแมคโครไปน้อง แล้วก็ลุงป้าเขานำ ถ้าบนอยู่ไก่มันจะได้ยินบ่บุญเนี่ย
อิ่มละเฮากะ
ให้เอา
กินหลายโพด
อืม เดี๋ยวนานกินกับพี่น้องนะ อืม เพิ่นกินมาก่อนรอบนึงแล้ว
กินหมี่พอดีเบิดห่อหนึ่ง
อืม
มีใส่ไข่ เออก็เลยนั่งเบิ่งเจ้ากินนี่แหละ <laughs> อย่างนี้เอามากินเลยเลย เอามาโซ่บ่
มันเฮ็ดให้กล้องบ่อันเหลี่ยมตา
อืม
อันมีแนวอันเขียวๆนี่มันเฮ็ดให้กล้องเฮา โฟกัสแนวกินงามไหมพี่น้อง อันมันเป็นอัน ขาวๆนี่นี่คันแบบสีขาวๆอย่างสีถ้าเดียวถือกล้องมันเปลี่ยนสีเลยเนี่ย
ข้างหลังมันก็ขาวบ่
อืม
มันหมอกเป็นเนาะ
อืมมันก็สิหมอกมันเลย อันมีอันนี้ เนี่ยพี่น้อง อันมีอันนี้มันก็สิไข่ในนี่จังข้าวปุ้นจังสิคือกัน
มันมันขาวเนาะ
มันสิขาวหมดเลย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อืม
ยนยน
อืม
ยน
อืม ลินลี่เอิญยังกว่าลูก
ฮะ
บ้านลินลี่เอิญยังของมันยน
ยน
เครื่องบินเนี่ยนะ
แม่น
โอ้เอิญยน <laughs> น่าลงงงโอ้ เครื่องบินอันนี้ที่พูดว่าเอิญยนเนาะ
เห็นมาสองรอบบินต่ำ
อืมขายเลย อืม
มันได้บินสูง
อืม นี่ที่เจ้าเห็นกระป๋อมบ่เอาเดี๋ยวไปเอา
ใช่
เอาเดี๋ยวไปซื้อเจ้าเห็นกระป๋อมบ่เอา
โอ้เห็นละมันออกมาตากแดดเด้
เห็นอะไรจ้ะ อืมมันออกมานอนตากแดด
อาชีวะทำเห็ดยังไงอยู่เนี่ย <laughs> มาดูอะไรอยู่เลยก็พอว่า
อืม อืม กระป๋อมงง
ทำอะไรกินเนี่ยฉันอยากด้วย <laughs> ฉันอยากด้วยก็พอว่า
ครับเรา อืม เขาจะมาได้แต่หน้า
น้ำก็พอดีเบิดเลย
แซ่บเนาะ เอาแง่แดงตัวนั้น
ได้ใช่ปะ
อืมไปแง่แดง กินข้าวมาไง มากินข้าวปลา <laughs> มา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  ครับครับครับ แง่แดงพวกเราเคยไปเก็บสวนให้กับเรา บ้านนี้เพิ่นดีไปไหนมาใส่เพิ่นก็ห้องถามนั่นแหละเนาะ กินคนเดียวแล้วขออนุญาตได้ไปน้องมันนี่
สดเลยวะ
อืม
เราไปดูดน้องเขาบ่
หืม
เราไปเราเราไปดู
ของแกเราไปเกต
เสียทาง
คือมันเป็นสวนเล่าไผสิรู้เนาะนะบ่อยากเขื่อน คือมันสวนเล่าเนาะ
แม่น
อืม เฮ้ยพี่น้องมากินหมูบ่เผ็ด อืม เยี่ยมจริงทำไมวะ อืมแต่แบบกัดของมือเจ้าของ
อ่า
อืม
ตัวกินอยู่มือไม่นำเลยแต่
เออ
เดี๋ยวโครงกระดูกมาให้ได้ไหม
เออ เราก็ไปกินมะเกียบ ว่าหมักเหรอ
ส่วนทำหมักทำหมักแตงโมเกี้ย
มักแตงโม
องุ่นทำหมัก
มักเกี้ยงคือมักขมเขียวหวานน่ะเนาะ
แม่น
รีบบังกล้องให้เขาดูล่ะกล้องเขาเดินมาดูล่ะ อืม พี่น้องไปสิบ่เดินนะเนาะ มาพี่น้องร้านอิ่มแล้วก็หน้าตัดผู้เดียวกันนะ อืม สุกขานี่สุกหมด อืม อืม เฮียหน่อยเฮียยัง ลุงแต่แต่เว้นมันไปบังต้นไม้ให้อีกน้อยดีเนาะ หุ้มเราพี่น้องอีกบัดเนี่ย
เวลามันไปไวเลย
อืม
ที่ตะกี้
แม่นเวลาเร็ว พี่น้อง แซ่บแห้ง นี่เป็นมะเกียบหนังเลยพี่น้อง พอเวียนมากินกับข้าวเลย อืม มันก็มีมะเกียบแบบว่าหนังมะเกียบหนังเนี่ย ปั๊บ มันก็เลือดในคือบักคอนครับเลือดแนวอื่นแนว อืม รับคลิปนี้ก็จะไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ทุกกำลังใจที่ขอมาว่า พาร้านมาเฮ็ดกินข้าวไปเนี่ยมักบรรยากาศแบบนี้ ฝากติดตามตลอดเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับสวัสดีครับ
นะ สวัสดีจ้า